โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่บอยมีปัตตาเลี่ยนตัวใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะครับผม เป็นปัตตาเลี่ยน ของ Union Fade Master นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยน New Product ของเขานะครับ ชื่อรุ่นว่า The Boss นะครับ The Boss Vector Hair Clipper นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม ผมขอบอกเลยนะเพื่อนๆ ปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็นปัตตาเลี่ยนที่มีความเร็วรอบขนาด 15,000 รอบเพื่อนๆ ซึ่งเป็นปัตตาเลี่ยนที่ มีความแรงและก็เร็วที่สุดในตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ระบบที่ใช้นะครับเป็นระบบ Magnetic Motor เพื่อนๆ ระบบ Magnetic Motor เนี่ยก็คือให้ความเร็ว 100/100 นะครับ ก็คือความเร็วรอบไม่ตก แม้กระทั่งแบตเตอรี่ low ความเร็วก็ไม่ตกครับเพื่อนๆ ตัวเครื่อง นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวใบมีดทำจากใบมีด Black Diamond นะครับเพื่อนๆ ใบมีด Black Diamond เนี่ยเป็นใบมีดที่ให้ความคมมากนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นใบมีดที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ซึ่งหลายๆ ค่ายหลายๆ แบรนด์ก็ใช้ใบมีดตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยนไร้สายนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็สามารถปรับระดับฟันได้ น้ำหนักอยู่ที่ 214 กรัมครับ สามารถตั้ง Zero Gap ได้ครับเพื่อนๆสำหรับสาย fade ที่ต้องการขาวๆ clean ๆเนี่ย แนะนำตั้ง Zero Gap ได้ตัวนี้ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด 2,000 เมกนะครับ เป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดที่ใช้ในปัตตาเลี่ยนตอนนี้เลยเพื่อนๆนะครับ ใช้เวลาชาร์จ 180 นาทีนะครับ จะชาร์จเต็ม 100% เลยเพื่อนๆ แล้วก็ในกล่องก็จะมีแท่นชาร์จแถมมาให้นะครับ ฟันรองน้ำมันนะครับผม และขนาดความยาวปัตตาเลี่ยนอยู่ที่ 15.5 เซนครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม แจ๋วมากแจ๋วมากนะครับ เราลองมาดูในกล่องนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ในกล่องนะครับ สินค้าแพ็กเกจมาดีมากครับ เราลองมาดูกันนะครับ ในกล่องมีแถมอะไรบ้างรุ่นนี้นะครับ หนึ่งนะครับผม สายชาร์จนะครับ สายชาร์จใช้ไฟ output นะครับ 5 โวลต์นะครับผม input 100 ถึง 240 โวลต์นะครับ 7.5 วัตต์ แสดงว่า แรงมากๆเพื่อนๆ ตัวนี้ 7.5 วัตต์ นี่ก็มีน้ำมันกับแปรงทำความสะอาดนะครับ ฟันรองเพื่อนๆ ฟันรองตัวนี้คือเป็นฟันรองแม่เหล็กด้วยนะครับ ที่สำคัญนะเพื่อนๆ นี่นะครับ ฟันรองแม่เหล็ก เป็นฟันรองพรีเมียมอย่างดีนะครับผม เวลาใส่แล้วมันไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ฟันรองแม่เหล็กเป็นยังไง นี่นะครับเพื่อนๆ จะมีแม่เหล็กแถมมานะครับ ติดมา 1 2 3 4 5 6 เบอร์นะครับ ฟันรองแถมมานะครับ ฟันรองก็แบบเพื่อนๆดูเอาเองอ่ะ ดีมากนะครับ นี่3 มิล มี 1.5 มิลแถมมาให้ด้วยนะครับ ดีจัดนะครับเพื่อนๆ อันดับต่อไปนะครับ แท่นชาร์จนะครับ ก็ตัวเครื่อง ตัวเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตัวเครื่องบอกไว้เลยว่าแบบ สวยมาก ดูด้านหลังเพื่อนๆ ด้านหลังที่จับ วางนิ้วถนัดมือมากครับ นี่นะครับ พระเอกของเขานะครับ ระบบ Magnetic Motor นะครับ ตัวฟัน Black Diamond นะครับ สามารถปรับระดับฟันได้นะครับ มีแก๊กแก๊กแก๊กสำหรับปรับนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาไล่เฟดนะครับผม นี่นะครับ สวยมากเพื่อนๆ เป็นไงล่ะ อยากได้กันหรือยัง เดี๋ยวผมจะใส่ฟันรองให้ดูนะครับ ฟันรองแม่เหล็กนะครับ นี่เพื่อนๆ ฟันรองแม่เหล็กที่ผมบอกนะครับ เนี่ย ดูดเลย ใส่เข้าไป สะบัดสะบัดนะครับผม สะบัดให้ตายก็ไม่หลุดเพื่อนๆ ดูเอา โคตรดีอ่ะ บอกเลยเพื่อนๆ นี่ เพื่อนๆดูฟันนะครับ อันนี้ฟันบริษัทเขาแบบใส่ใจนะครับ เขาตั้งฟันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากในกล่องนะครับ ดีมากเพื่อนๆ เราลองกดดูความแรงของตัวเครื่องกันเพื่อนๆ มา เดี๋ยวผมจะโชว์ละ นี่เพื่อนๆ เสียงจริงเพื่อนๆ เงียบมากนะครับ ในกล้องอาจจะเสียงดังนิดนึง แต่ว่าเสียงตัวเครื่องตัวจริงเงียบมาก แล้วก็ ผมว่าถ้าเทียบกับรอบ 15,000 รอบ กับเสียงตัวเนี้ย ผมว่าเสียงเบาแล้วก็แรงมากเพื่อนๆ แล้วก็ ขนาดของตัวเครื่องอ่ะ มันแบบสั้นจับถนัดมือมากเพื่อนๆ นี่ดูผมจับ เวลาเราจะตัดข้างหูอ่ะ มันสามารถแบบเข้าถึงข้างหูได้จริงๆเพื่อนๆ แบบถ้าเกิดด้ามยาวไปบางครั้งแบบ มันจะเข้าข้างหูยาก แต่เนี้ยด้ามมันสั้นเพื่อนๆ สามารถ ง่ายมากนะครับ ร่องฟันข้างหลังนะครับ ร่องละเอียดมากนะครับ Black Diamond นี่ เพื่อนๆดู สวยมากเพื่อน เราลองวางแท่นชาร์จดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือแท่นชาร์จนะครับ wall charge แจ๋วว่าแจ๋วว่าบอกเลยว่าโคตรแจ๋วเพื่อนๆตัวนี้หรูหราหมาเห่าไฮโซมากครับเพื่อนๆราคาก็ไม่แพงมากนะครับตอนนี้เปิดตัวราคาอยู่ที่ 4,950 บาทเพื่อนๆ ผมว่าราคาเนี้ย คุ้มมากๆสำหรับคนที่ต้องการอยากได้ปัตตาเลี่ยนนอกนะครับราคาดีนะครับ ราคาดีมากถือว่าถูกมากๆเลยเพื่อนๆสำหรับคนที่สนใจนะครับผม สามารถสั่งซื้อได้ที่ บริษัทแชมป์บิวตี้นะครับหรือว่ายูเนียนบิวตี้นะครับผม หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนไม่สะดวกจริงๆก็ทักหาผมได้เลยนะครับผมพี่บอยพร้อมประสานงานให้นะครับสั่งซื้อที่พี่บอยได้เลยนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าตัวนี้ของมันต้องมีครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
I so good. Good. Good.